นี่คือการอบฟิล์มนะครับ การอบฟิล์มด้วยไลเนอร์นะครับ ออกไม่ออก เป็นการอบฟิล์มด้วยไลเนอร์นะครับ วับ จวบ จวบ ออกไหมครับ ออกไหมครับ ดูได้เลยครับผม บานหน้า Hyundai H1 นะครับ Hyundai H1 ครับผม กึดกาด กึดกาด กึดกาดเลย นี่ครับ โอเค มีกาวเล็กน้อยครับ